หากท่านใดที่ไม่ชื่นชอบในด้านเกษตรกรเกษตรกรรมก็ ต้องขออภัยนะครับนะ วันนี้นะครับนี่โคชีวิตไม่ทำนุ่มวันนี้ <laughs> ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ พิษเล็กแวกแนวปฏิกิจปกติ คุณป้าก็ทำอาหาร แต่วันนี้ หน้าเตลุงถึงลุงที่ป้ามาทำคลิปมั่ง นะครับ คือลุงมีหน้าเตเลี้ยงแปะกับเลี้ยงงัว นี่อันนี้หน้าเตลุง คือมาเลี้ยงงัวมาเลี้ยงงัวมาเลี้ยงงัวในสวนยาง นะครับ เพื่อนๆวันนี้พามาเลี้ยงวัวพามาเลี้ยงวัวนะอาจจะไม่มีสาระอะไรเท่าไหร่นัก แต่ก็หวังว่า เพื่อความเพลิดเพลินกันแล้วกันนะครับ นะฮะ นะครับเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ มาเลี้ยงวัว วันนี้ ที่พามาชมหัวนั่น คือพอดีหัวมันต้องเสียต้องรวง นะครับ คือถ้าว่ามันกินหญ้าอ่อนและขี้ไหลนั่นคือว่ามันก็คงหายเองมาแล้วแต่นี่ หญ้าก็ไม่อ่อนนี่ครับ แต่ว่าขี้ไหลขี้เลว นะพอดีหัวอายุมันมากเลยด้วย คือไม่แน่ใจว่ากินอะไรก็ไปมั่งนะครับแต่ว่าต้องเสียต้องรวง ก็เลยอยากกินตามท่านผู้รู้เพื่อนๆ เซียนผู้เลี้ยงหัวแต่เก่าก่อนแต่โบราณโบราณนั้นว่า มียาสมุนไพรอะไรมั่งแต่ว่า ให้กินแล้วก็ให้ต้องรวง วันนี้นะครับนี่โคชีวิตไม่ทำนุ่มวันนี้ป้ากันมานานแล้ว เนี่ยครับป้ามา พอทำนุ่มก็ไปช่วยมั่ง แต่ว่าไม่เคยได้ช่วยเท่าใดแต่พอดันเลี้ยงงัวต้องป้าเขามากันเขามาช่วยเลี้ยงกัน <laughs> เพื่อความเพลิดเพลินนะครับเพื่อความเพลิดเพลินความสนุกสนาน นะฮะเพื่อความเพลิดเพลินนะครับอย่าคิดแรงมาก ถึงแม้ว่าไม่มีสาระก็ดูเพื่อความสนุกสนานนั่น อันตัวนั้น กำลังจะขายอยู่ นะครับ แต่ตอนนี้ซบเซาอย่างแรงเลย คนเลี้ยงวัว คนเลี้ยงแพะ หน้าเศร้าเจ๋าจ่อยหอยหองก็ทั้งนั้นเลยครับจริงๆเลยครับคนเลี้ยงแพะคนเลี้ยงวัวนี่ เศร้าซอยไหลหอยห้าอย่างแรง ราคา อาย บอกไม่ถูกเลยว่าฉีดหน่อยออกหน่อยใจขนาดไหน การเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวเป็นอาชีพมาตั้งแต่นานนานเนาะ เหล็กสมัยโพเหล็กสมัยโปเลี้ยงวัวไว้ใต้หน้าด้วย ใต้หน้าตั้มก้าว ตัวไหนแต่ว่า พอแต่ว่าที่เปลงเป็นเงินทองได้ก็กาย ตั้มเป็นเนื้อแจกเก็บต่างเก็บของเหล็กเบี้ยเหล็กเงินกันแต่เด็ก ถึงมาว่างนี่อาศัยนายห้อย ถึงนายห้อยพี่น้องเอ้ยชาติมันไม่เย็นดูเลยกับคนเลี้ยง แต่อย่างที่เล้งไว้เล้งแล้วแต่ก็แต่ว่านายห้อยไล่คนกลุ่มมาเห็นกันถึงหาว่าเราแต่ว่าทำนี้ก็ลำไม่ตกไม่ต้องนะครับ เปก็เหมือน แล้ววันก่อนขึ้นไปรอยตาได้แล้ว ทีนี้เลือด แปดเก้าสิบบาท ร้อยว่าบาทแพะเนื้อ นะครับ นี่กองลุงยังอาชีพว่าตัวแปะ หัวห้าหกตัว อ่า เลี้ยงด้วยความรักความชอบความแต่ยังอยู่เลี้ยวเลยครับ แต่ว่าการเลี้ยงให้ได้วัด แต่มีความสุขเหมือนสมัยแต่ว่าราคาดีวันก่อนนั้นนะ คงต้องรอกันอีกนานแหละ ไม่รู้ว่ารอต่อดอยแต่ว่าเพื่อนๆว่าปลือนี่จะมีตั้งเกปัญหาอะไรแบบไหนกันมั่ง เพื่อว่าที่ว่าให้คนเลี้ยงหัวอย่าให้ขาดทุนแรง จริงแหละบางคนก็ว่าอิ เลี้ยงหัวให้กินแต่ยามที่ขาดทุนปลือล่ะ คุณต้องนึกเลยครับหญ้าแต่ว่าเราก็ต้องหาเราก็ต้องตัดถ้าอยู่ในสวนปะเนี่ยเราก็ต้องมาคว้ามาดูมาแล่ ถึงระยะเวลาวางจะได้ขายตัวตัวหนึ่ง ปีเหลือ นะครับ ปีกว่ากว่าวางจะได้ขายวางจะได้ไง ถึงตามมันว่าลูกโพที่สวยๆเลี้ยงคุณกำลังไรกำลังไหวขายเวลาอิสลามทำกรูบันนั้น สองปีเหลือกับพลัดควันหมดเรียบร้อยแล้วแต่ได้ขาย แต่ว่าควันไม่พลัดเดียน คนอิสลามก็ทำยาไม่พาน นะครับทำกรูบันทำกาบันไม่ครับไม่พาน ต้องรอให้พลัดควันก่อนขายอิสลามก็ทำกรูบัน นะครับพอได้ราคาตะกี้ในช่วงจังหวะนั้น ถึงตามมันว่าจังหวะเอินแต่ว่าขายนายห้อยนั้นก็ เลือกตากาห้อยเลยครับ <laughs> ทันใดแต่ก้าวมารับชมแล้วอย่าเพิ่งเครียดอะไรนะครับนะคือความสนุกสนาน ถึงมองว่าไม่มีสาระก็ เปิดเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ อยากอีตามเพื่อนๆกันครับแต่ปากอื่นๆกับเขามี การสนับสนุนคือมีการช่วยเหลือในรูปแบบไหนมั่งกับเกี่ยวกับเรื่องหัวนี่ประกันราคาหรือว่ามีจังหวะไหนที่ขายได้ราคาดีมั่งอย่างเช่นว่าภาคใต้ที่ลุงโยนี่ เลี้ยงงัวโป้ไปขายกลูบันพอได้คืนสักนิด คืออย่างน้อยๆก็ดีว่า ช่วงปกติภารกิจแล้วนะ ถึงบ้านเพื่อนเลยครับ <coughs> เดี๋ยวเลี้ยงหัวเลี้ยงเปกันนั้น ช่วงไหนมั่งกับที่ราคาแต่ว่าประทับใจผู้เลี้ยงนั้น <laughs> ตั้มไปหมากท้ายไปหมากมันก็ยาวไปเรื่อยกับท่านผู้ชม ผิดพลั้งไปตรงไหนก็เอาไปด้วยนะครับ สำหรับส่วนนี้นะครับนี่แพะลูกแพะ ลูกแพะนุ่มไม่เพียงพอนะครับ แม่มันให้กินนุ่มได้ไม่เต็มที ปนส่วนสมบูรณ์นะครับแม่นั้นแต่วันนั้นเลยไม่มีนุ่มก็เลยต้องเสริม แม่สาวเกิดโคลกเด็กออกมาสองตัว นุ่มก็เลยไม่เพียงพอ ที่นั่นก็จำเป็น ต้องเป็นแม่เลี้ยงไล่นุ่มซื้อนุ่มมาผสม ให้กิน เพิ่มเติมนะครับเพื่อความแข็งแรง เพื่อความอยู่รอดเพื่อความแข็งแรงทำไม่นานเดี๋ยว จะเดินเติบโตไม่ทัน ถ้าท่านใดที่ไม่ชื่นชอบในด้านเกษตรกรเกษตรกรรมก็ ต้องขออภัยนะครับนะถึงตัววันนี้เป็นอาชีพจริงๆของเราที่ทำอยู่เป็นประจำถ้าจะให้ลงแต่คลิปทำอาหารทำขนมอย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะนั่นคือ เป็นอาชีพอีกส่วนหนึ่ง แต่คุณป้าก็เป็นอาชีพเสริมของเขาส่วนหนึ่งแต่เขาต้องทำเลี้ยงดูครอบครัวเหมือนกัน นะครับ แต่ทั้งนี้ก็อีกอาชีพหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกัน การทำมาหากินทำนุ่มส่งร้าน เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเลี้ยงวัวนะครับนี่แหละคือชีวิตจริงๆของเกษตรกรครอบครัวของลุงและป้าครับ ขอบคุณที่รับชมอย่างจริงนะครับนะ เสร็จภารกิจต่างบ้านแล้วนี่มาตกเบ็ดแต่ว่าหมดสภาพเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ตัวเดียว มาตกตุด นั่งจนว่ามันยุ่งครบ ตัดสินใจยกเลิกลบไม่ได้ตัวเดียวอด ภาษาบ้านลุงว่า อดเบ่งแล้วพี่น้องเอ้ย